มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PPS Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ map on แบบ 6 คนนะฮะ เล่นกันแบบ FFA ครับผม มากันเลย มา เปิดโอ้ไม่ต้องเปิดละ มา หาเครื่องบินนะ ผมมีความพยายามในการเอาสปายสูงอะ ผมมุมานะอยู่แล้ว มาเร็ว โอเค ไป เรียบร้อย โอ้ยแม่งรอดมาตัวนึงโชคดีไป อ๋อ นึกว่าแย่แล้วครับ วางมา มา ถอย เอา เอา มา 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 เรียกขี่ล้อเพียบเลย มา มาไอ้หนู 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 ถอยดิรออะไร มาไอ้หนู ไม่หนู โอ้ย มา สลับข้างกันหน่อยวะ เลี้ยวมานี่เหรอมึงเลี้ยวมานี่เหรอมาดิมาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ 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 มาเลย มาเลย มาหนูมา จะเอาเหรอน้อง บ้าคีล้อเหรอ บ้าคีล้อเหรอ มาเลยครับ ไม่มี unit ภาคพื้นแล้วเหรอครับ วาย วาย จะโดนนะเนี่ย เอาเหรอคนช็อตเอาเหรอ มา มา มามามาดิช็อตมาดิ มาช็อตมา
New rally point established.
มา รู้จัก IFV น้อยไปแล้วเพื่อน วาย อ้าวถอยสิ เอาสิ เอาสิ มา วอลวีเข้าบ้านแล้วนะ กองมานี่ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ออกคีล้อเหรอบ้าคีล้อเหรอฮะ บ้าคีล้อเหรอ เอาเดี๋ยวมึงนั่งเดี๋ยวเดียโซอ่ะ ฐานแม่หายว่ะเพื่อน นี่คีล้อชุดสุดท้ายของแกนะ ใช้คุ้มค่าล่ะ เอา อ๋อตายด้วย FV <laughs> บ้าคีล้อนัก ไม่มี unit ป้องกันฐาน มึงบ้าคีล้อนัก โอ้โอ้ โอ้ เอาเดี๋ยวดิเอาดิ เอาดินะมาดิ โอ้จะมาช่วยเหรอ มาดิมาช่วยดิ <laughs> โดนต่อยด้วยโดนอะไรด้วยมาเลย อ๋อเอาดิไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อน <laughs> ไปไหนไอ้เพื่อนวิ่งจะมาช่วยไม่ดูตาม้าตาเรือ มา มา หมดบ้านแล้ว บ้าคีรอบนักมึง มาคีรอบที่มึงภูมิใจ เอาเดี๋ยวล่วงไปซะ ล่วงไปซะ ถามบ้างไปเก็บมันหน่อยดิ มา ล่วงลงมาซะไอ้หนูมาคุยกับรากมะม่วง ลงมาคุยโอ้ย เรียบร้อย ไปนู่น มาไอ้หนู มาไอ้หนู
Construction complete. Unit promoted. Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost.
มา
Construction complete. Our base is under attack.
ขอฐานแม่งเลยนะ
Unit lost. Unit promoted.
ขอไปทดแบบมึงนะ
Unit lost.
ไปนู่น
Promoted. Unit ready.
มาดิ
Unit lost. Our base is under attack.
โอ้
Unit lost.
โห โอ้โห
Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
ลงซ่อม ไอ้เหี้ยละ
Unit ready. Unit lost.
ไม่
Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
มา
Construction complete. Unit lost. Unit promoted.
มา
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
ไม่แตกหรอก
Unit lost.
แตกไม่หมดหรอก
Lost. Construction complete. Our base is under
มานี่มา มานี่มา
New rally point established.
อ้อมถอยมา
Unit lost. Unit ready. Construction complete.
มาเลย
Unit ready. Unit promoted.
มาเลย
Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
มาเลย
Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. Unit lost.
มาเลย
Unit ready.
กูขอไปทดแลบแหละ
Unit ready.
ขอฐานรถถังล่ะ ฐานรถถังอีกอัน
Promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
กูขอปิดตามล่ะ
Unit ready.
ถอยออกมาก่อน
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
ไปนู่นฮะ ไม่ต้องสนใจ
Building. Unit ready. Building.
หมอนี่ยังมีฐานอยู่
Unit lost. Construction complete.
เอาออกมาให้เห็นทำไมอ่ะปิดตาของจริง ปิดตาของจริง
Unit ready.
อืม
Unit promoted.
อืม
Our base is under attack.
อื ม
Unit lost. Lost.
มาน้อง
Construction complete. Unit ready.
แตกเอานะแตกเอานะ
New rally point established.
แตกเอานะ เอาเลย
Unit lost. New rally point established.
เอาเลย
Unit lost. Unit ready.
เอาเลย
Ore miner under attack. Unit lost.
เอาเลย มา เลย
Unit lost.
มึงไม่ยิงเหรอ
Unit promoted.
โอ้ยมึงเข้าลึกไป
Unit promoted. Unit lost. Ore miner under attack.
มา
Unit lost.
ไม่ยิงเหรอ
Unit promoted.
ไม่ยิงเหรอเพื่อน
Ore miner under attack.
ไม่ยิงเหรอรอบนี้กูขอไปทะแลบของจริงอะ ขอปั๊มน้ำมันเลยแล้วกัน ขอปั๊มเลยแล้วกัน ขอปั๊มบอกได้ว่าขอปั๊ม เป็นไงล่ะ เอาสิเอาไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องยิงก็ได้ เอาเลย ลุมนัก ลุมเก่ง มาเอาฮอนั่งจัดให้วาร์ปต่อไง <laughs> นั่งกูก็วาร์ปต่อไง
Primary building selected.
มา นั่งนักใช่ไหมเพื่อน เอาเดี๋ยว นั่งซะให้พอ นั่งซะให้พอ
New rally point established.
อ่า
Unit lost. Our base is under attack.
อ๋อ
Construction complete. Unit ready.
แตกเอานะนั่นน่ะ แตกเอานะ
Unit ready.
เอาขาย
Unit ready.
<laughs> มา
Building. Unit lost. Our base is under attack.
มา นั่งเอากดยิงพื้นเหรอยิงพื้นก็แหลกลานไปเด็ ยิงพื้นก็แหลกลานไปเด็เอาเด็
Building. Cannot deploy here. Building.
มา
Construction complete.
เป็นนักยิงพื้นเหรอ
Unit ready. Building. Training. Unit lost.
เอาเลย
Unit promoted.
โอ้
Rally point established.
คนบินเพียบเลย
Unit lost.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพียบเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ แหลกแหลกแหลกไปซะ โอ้ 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 โอ้
Unit ready.
เอาเลย มา
On hold.
ลุกขึ้นแล้วก็ลุยฮะ
Unit promoted.
ลุกขึ้นเราก็ลุยฮะ
Unit lost.
ลุยฮะ หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์
Unit lost.
ไปเลยไปเลยโอ้ยโดนโอ้โหโดนยิงหมด นี่มีไอวี กูมีไอวี มาเลย มา จบเกมกันเพื่อน จบเกม <laughs> ไม่โดนไปก่อนอีก
You are victorious.
เหี้ย
Player defeated.